สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราพูดถึงเรื่องตะกอนทองที่ไม่สะอาดแล้วเอาไปหลอม พอเอาไปหลอมแล้วมันก็หลอมไม่ได้นะครับ มันก็จะเป็น แบบที่เห็นนะครับ ข้างบนเนี่ยครับ เป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือผม แงะออกมาจากเบ้าแล้วนะครับ ผมใช้เบ้ากระดาษนะครับ พอแงะออกมาแล้วพอดีผมทุบแล้ว มันเป็นอย่างนี้ จริงๆแล้วทองมันโดนหลอมไปแล้วครับ เพียงแต่ว่ามันไม่สามารถไหลมารวมกันได้เฉยๆ เพราะว่าตะกอนไม่สะอาด เหมือนคลิปที่แล้วครับที่ผมบอกใช่ไหม แสดงว่าข้างในมันมีทองอยู่ งั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเอาทองที่อยู่ในตะกอนที่มันไม่สะอาดครับ กลับมาสำหรับวิธีที่จะเอาทองออกมาจากตะกอนที่มันไม่สะอาดนะครับ ก็มีอยู่หลายวิธีนะครับ ก็เช่นเราเก็บไว้แล้วก็เอาไป หลอม หลอมที่เตาหลอมใหญ่ครับ ก็ได้แบบนั้นก็ได้ เก็บเศษไว้เยอะเอาไปหลอมที่เตาหลอมใหญ่หรือไม่ก็ อีกวิธีนี้ก็เหมือนที่บอกครับ เราต้องทุบหรือบดมัน ก็เป็นวิธีที่ประหยัดที่สุดแล้วครับ วิธีนี้ งั้นเดี๋ยวนี้เราจะมาทำวิธีแบบ บดแล้วก็เอาไปร่อนนะครับ ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือเพื่อนๆก็เอา เศษตะเกียะที่เราที่เราไปหลอมมาที่เราแงะออกมาแล้วอ่ะ จะไปโขกก็ได้ ไปตำก็ได้ ไปบดก็ได้แล้วแต่ทำไงก็ได้ให้มันละเอียดที่สุดครับ เราก็บดไปแล้วก็ล้างน้ำไปนะครับ เพื่อให้มันมันง่ายครับ มันจะได้เหลือตะกอนน้อยลงเรื่อยๆนะครับ บดไปแล้วก็ล้างน้ำไปอย่างเงี้ยครับ ตอนที่เราบดนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าน้ำมันจะออกเป็นสีขุ่นๆขาวๆนะครับ ไอ้ตัวนั้นแหละครับที่มันเคลือบอยู่ครับ จริงๆแล้วมันก็ตัวนั้นก็อีกตัวหนึ่งมันก็คือตัวที่เราใช้ตกตะกอนครับ ตัวนี้ผมใช้ เอส เอ็ม บี ตกตะกอนนะครับ ตัวนี้ มันก็เลยออกมาเป็นสีขุ่นๆนั่นแหละครับ ที่เราต้องกำจัดออกนะครับ พอเรา บดแล้วไอ้ตัวพวกนี้มันหลุดออกปั๊บมันก็จะเริ่มเห็นทองครับ เห็นไหม ทองก็จะหลุดออกมาครับ แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปแล้วก็ล้างไปนะครับ จนกว่า อ่า ไอ้ตะกอนที่มันมาขวางทางนะครับ ทองจะหมดไปนะครับ จนกว่าจะเห็นแต่ทองนะครับ เมื่อเราบดจนละเอียดหมดแล้วนะครับ แล้วก็ทองก็หลุดออกมาหมดแล้ว เราก็ล้างนะครับ ใช้ที่ฉีดฉีดช่วยนะครับ ทองมันหนักครับ มันไม่ไหลลงมาหรอก แต่ไอ้ตัวตะกอนเนี่ยมันเบา เราต้องฉีดไล่มา มันจะได้ร่วงลงมาเร็วขึ้นครับ ให้มันช่วยนะครับ ส่วนทองก็อยู่ข้างใน ส่วนอันนี้เป็นตะกอนที่หลอมไม่หมดนะครับ เนื่องจากทองไม่สะอาด แต่ว่าทองมีปริมาณเยอะ มันก็เลยหลอมออกมาเป็นก้อนได้ แต่ส่วนที่มันไม่สามารถจะ เข้าไปรวมตัวได้ มันก็เลยแยกออกมานะครับ เอามาจากเบ้าแบบนี้ครับ สีดำแบบนี้ครับ แล้วนี่ก็คือทองนะครับ ที่เราไปกู้คืนมาจากไอ้ตะกอนที่มันไม่สามารถหลอมได้นะครับ นี่รวมกันแล้วนะ ทั้งตะกอนที่อยู่ในเบ้าแล้วก็ไอ้ตะกอนที่มันสกปรกแล้วเราหลอมไม่ได้นะครับ เอามารวมกันแล้วได้เท่านี้ เพื่อนๆเห็นไหม ทองมันไม่สามารถหายไปไหนได้ ถ้าเกิดสิ่งที่เราเอามาสกัดหรือว่าเอามาทำอุปกรณ์มันมีทองอยู่ ทองมันจะหายไปไหนไม่ได้เลย มันก็อยู่ในที่เราทำนี่แหละ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำพลาดหรือทำเสีย เราไม่ต้องไปพยายามที่จะ กู้มันกลับมาทันทีนะ เพราะมันทำให้เราเสียเวลา เราเอาเก็บไว้ก่อน มีเวลาเราค่อยมาทำ เพราะทองมันไม่ได้หายไปไหนเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ